การสร้างตารางการทำงานของแพทย์นั้นนะครับ สามารถทำได้โดยเข้าไปคลิกที่ตารางแพทย์ครับ
เรา query อย่างเดียว
จากนั้นให้เลือกวันที่ทำงานของแพทย์ ในวันนั้นครับ เราสามารถเลือกแพทย์ได้จากตรงนี้ครับผม ว่าแพทย์คนไหนทำงานวันไหนอะไรยังไงครับ แล้วสามารถเลือกห้องได้ครับว่าแพทย์คนดังกล่าวนั้นทำงานที่ห้องไหนครับผม เวลาเราสามารถกำหนดได้ว่าแพทย์คนดังกล่าวทำงานเวลากี่โมงอะไรยังไงครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกข้อมูลครับ เมื่อเราบันทึกข้อมูล เราสามารถทำนัดหมายคนไข้ได้ครับ โดยกดไปที่ ชื่อของหมอครับผม เราสามารถเพิ่มนัดหมายได้ว่า เป็นกรณีอะไรที่มาสามารถเรียกได้เช่นโทรศัพท์ หรือว่า walk in หน้า เคาน์เตอร์ครับ เราสามารถกำหนดแจ้งเตือนของคนไข้ได้ว่าในวันที่นัดนั้นให้แจ้งเตือนวันไหนครับผม
อยากมีคอร์สแต่ว่าอยาก ที่ว่าตั้งใจ
เช่นกรณีนี้ครับ สมมุติว่าปวดหัวครับ
ตั้งแต่ใส่ แต่ว่าไม่ต้องไปยี่ก่อนใส่ตำแหน่งค่า ค่าเข้ากัน
แล้วเราก็สามารถเลือกข้อมูลคนไข้ได้ครับ ว่าคนไข้ คนดังกล่าว มาเป็นคนไข้คนไหนครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ เราสามารถค้นหาด้วยชื่อหรือเป็นรหัส HN ก็ได้ครับผม จากนั้นให้กดบันทึกข้อมูลครับ